นะครับ เป็น Toyota Fortuner Legender นะครับ ติดตั้งกล่อง Novel CarPlay Touch ตัว Pro นะครับ สามารถแบ่งสองหน้าจอได้ Google Map ได้ YouTube ได้นะครับ แล้วก็สามารถใส่ซิมที่ช่องนี้ได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องแชร์ Hotspot หรือว่าอยากจะแชร์ก็ได้นะครับ ทำได้ทำได้ทั้งสองระบบนะครับ ตัวนี้เป็น Snapdragon แท้นะครับ สามารถแบ่งสองหน้าจอก็ได้ ดู YouTube ก็ได้นะครับ ตัวนี้คำสั่งเสียงใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวเรา test ให้ดูนะครับ ตลกหกฉาก อ่าก็สามารถใช้คำสั่งเสียงได้เลยนะครับ ในส่วนของ YouTube นะครับ Google Map ก็สามารถใช้คำสั่งเสียงได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเข้า Google Map เซียรังสิต ครับก็ ทำงานรวดเร็วนะครับ ตัวนี้เป็น Snapdragon ของแท้เลย
มุ่งหน้าทางตะวันตกแล้วเลี้ยวขวา
นะครับ เราไปดูทีวี ในส่วนของทีวี นะครับ ตัวนี้เป็นทีวีสดเลยนะครับ เป็นสดเลยนะครับ ช่องก็จะมีเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับให้ดู นี่ช่องก็มีเยอะตามที่เราเลือกได้เลยนะครับ สมมติดู Workpoint นะครับ สมมติต้องการแตะเปลี่ยนช่องแตะตรงนี้แล้วแตะ ซี เอช นี้ จะมีช่องขึ้นด้านข้างๆนี้ นะครับ เร็วช้าขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตเราเลยนะครับ ฟีเจอร์อื่นๆก็ มีบลูทูธให้มี Netflix ให้เรียบร้อย มี Apple CarPlay ไร้สายให้ด้วยนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเองได้ผ่านระบบทาง Play Store ได้เลย นะครับ แล้วก็ตัวนี้มีระบบ Easy Connect Link นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเอามือถือเราขึ้นมาอยู่บนจอนี้ก็ได้นะครับ ได้ครบถ้วนเลย โอเค ระบบทุกอย่างในรถเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรา test เปิดอันนี้แล้วกัน เพิ่มเสียงเบาเสียงนะครับ ได้ครบถ้วนนะครับ กล้องทำงานได้ครบถ้วน เดี๋ยวพี่ใส่เกียร์ถอยหลังให้ไหม อ่ากล้องใช้งานได้ครบเลยนะครับ พี่ใส่คืนเลย อ่า โอเค โอเคครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อตัวแทนจำหน่ายโนเวลนะครับ หรือว่า ทางร้านค้าได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ